สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพาทุกคนมาดู อ่า ดินแตก มันสำปะหลังสามเดือนดินแตกทุกคน มาจะพาไปดู สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพามาดูมัน ดินแตกเกือบทุกต้นดู ป๊าดดินแตกเกือบทุกต้นเด้อ มันเราก็ได้สามเดือนกว่าๆ ทางนี้ก็แตกเนาะ ทางนี้ก็แตก แตกเบิด เบิ่งเบิ่งอันนี้ น้อยๆก็แตก มาเบิ่งทำไมมันถึงแตก ดูดูดูอันนี้ยิ่งแตกเขิบ แตกใหญ่มาก โอ้โห ดินแตกมากทุกคน เป็นตามีหัวใหญ่มาก อือหือ นี่ค่ะทุกคน มันเราใช้น้ำหมักมูลสุกร จากไร่ สาม เอ็น นะคะ ผสมกับระเบิดหัว ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ ฉีด ดินแตกจ้า ฉีดแป๊บเดียวดินก็แตกแล้ว โอ้โห สุดยอดมากจริงๆเลยค่ะทุกคน
อันนี้ก็คือเรามาฉีดน้ำหมักขี้หมูแล้วก็ระเบิดหัว ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ ผสมกันนะคะ ทุกคนเราจะฉีดช่วงเช้าค่ะทุกคน เพราะว่าช่วงเช้าพืชเปิดปากใบค่ะ พืชจะกินอาหารได้เต็มที่นะคะ ทุกคน อย่าลืมสารจับใบนะคะ เพราะว่าสารจับใบจะช่วยให้พืชกินอาหารได้เร็วขึ้นค่ะ การฉีดให้อาหารทางใบนะคะ ทุกคน ให้ฉีดก่อน สี่โมงเช้านะคะ เพราะว่าพืชจะเปิดปากใบช่วงเช้าถึง สี่โมงเช้า แล้วก็ช่วงหลังจาก สี่โมงเช้า พืชจะสังเคราะห์แสง แล้วหลังจากนั้นพืชก็จะปิดปากใบค่ะทุกคน